สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะค่ะ เป็นวันศุกร์วันหยุดนะคะ แต่บ่ฮู้ว่าคลิปสิออกมื้อใดเนาะจ้ะ มื้อนี้อากาศ ตอนนี้ 10 โมงครึ่งเนาะค่ะ 10 โมงครึ่ง อากาศฝนตกนะคะ ฝนตกริน แต่ว่าต้อก็อยากออกป่าหาเห็ดเนาะค่ะทุกคน ต้อเห็นเห็ดไว้แล้วค่ะ มาถึงป่าเห็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาถึงป่าเห็ดแล้วต้อก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ มาเก็บเห็ดกับต้อจ้า ป่านี่เป็นป่าที่ต้อค้านเก็บกับโทมัสนะคะ ป่านี่ค่ะ ต้อย้อนกลับคืนป่าเดิมนะคะ ที่เก็บบ่ทันได้หมดนะคะ มาเบิ่งเห็ดนำกันกับต้อ มื้อนี้สิหลายคือมื้อนั้นบ่ค่ะ มาดูกันค่ะ เริ่มต้นจุดแรกเนาะค่ะ ดอกใหญ่ บ่มาก็บ่ได้ คึดฮอดป่า ขนาดอันเลิกงานค่ำๆยังเข้าเลย ถ้าวันหยุดบ่เข้าบ่ได้ดอกนะคะพี่น้องค่ะ วันหยุดต้องเข้าเนาะจ้า ถึงฝนสิตกก็สิเข้าคือเก่า มืดกว่าสิแจ้งเนาะค่ะ กะ 9 โมงมันจังมีแสงสว่างขึ้นมาเนาะค่ะ เพราะว่ามันฝนตกหนึ่งมันก็เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะ ใบไม้ร่วง ก็ว่าหน้าหนาวซะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ก็เป็นเส้นเป็นสายมาทางพี้เนาะค่ะ แต่ก็ถึงตัดถึงถอนเนาะค่ะ พี้หลายอยู่ อีก 2 วันเนาะค่ะ มื้อนี้วันศุกร์เนาะค่ะ ที่ทำงานต้อก็เริ่มปิดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ งานเพิ่นน้อยลงเนาะค่ะ งานน้อยลง เพิ่นปิดจนถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์จนถึงปีใหม่เนาะค่ะ หลังปีใหม่ก็สิได้มาเฮ็ดชดเชยเพิ่นเนาะค่ะ บัดนี้ก็ปิดช้าโพด ตะกี้ตะเดดออกหลายๆ ร้าน ถ้าได้ปิดก็บ่ปิดให้ต้อ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้อสิได้เก็บเห็ดอย่างคักๆ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ ถ้าสิเก็บอีหลีก็มีอีกร้านหนึ่งอยู่ค่ะ ที่เพิ่นเปิดรับซื้อ จนถึงน้ำแข็งลงเนาะค่ะ จนถึงน้ำแข็งว่าหิมะลงพุ้นล่ะค่ะ มีร้านหนึ่งอยู่ที่เพิ่นเปิดซื้อเนาะค่ะ แต่ว่าก็อยู่ไกลจากบ้านต้อนะคะ ขับรถไปเป็นเกือบชั่วโมง ถ้าจะไปขายตรงนู่นต้องได้เห็ดหลายๆนะคะ ประมาณ 40-50 โลขึ้นเนาะค่ะ ต้องเก็บศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3 วัน แล้วก็เอาไปขายได้อยู่พี่น้อง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3 วัน เอาไปเต็มรถเลยนะ มันจังคุ้มเนาะค่ะ มันจังคุ้มค่าไปขาย จังใดต้อก็ต้องใช้ไฟ ใช้ไฟฉายในโทรศัพท์ต้อส่องเนาะค่ะ มันจังสิแสงสว่าง โอ้ย โง่ย โง่ย โง่ยค่ะ กล้องโง่ย นี่ค่ะ ต้อหาเก็บอยู่นำข้างทางจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็สิเข้าไปในป่าแน่นะคะ ก็เก็บในข้างทาง บ่ไกลถนนเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้สามีก็บ่ได้มานำเนาะจ้ะ ก็สิเก็บไปนำจั่งซี้แหละ เก็บได้แล้วกัน ตอนนี้อยู่ใกล้รถอยู่เนาะจ้ะ ถ้าได้เต็มตาก็สิเอาไปใส่รถไว้ก่อน เอฟซี มีเอฟซีว่าเห็ดน่ะยิ่งดอกบานยิ่งวิตามินหลายพะนะจ้ะ ความรู้ก็ได้ดีเนาะค่ะ คุยกับเอฟซีนี่ก็ดีจ้ะ ได้ความรู้ดี ได้ความรู้ดีจ้ะ เพราะว่าเพิ่นว่ายิ่งบานยิ่งมีวิตามินพะนะจ้ะ เพิ่นว่านะ ต้อก็ได้รู้เรื่องเห็ดจากเอฟซีหลายอยู่เนาะจ้ะ สมัยตะกี้ต้อบ่ได้เฮ็ดยูทูบ ต้อก็บ่ฮู้เรื่องเห็ดปานใดจ้ะ ต้อสิบ่ค่อยศึกษาเรื่องเห็ดเท่าใดว่าเป็นมีวิตามินหรือไม่มีวิตามิน ก็เป็นเห็ดกินได้ ต้ออันใดแซ่บต้อก็กินอันนั้นเนาะจ้ะ <laughs> อันใดบ่แซ่บกินเทื่อหนึ่งสองเทื่อต้อก็เซากิน แต่ว่าเห็ดทัดนี่ต้อกินคักอีหลีค่ะ ต้อชอบ เอาไปเฮ็ดแหนมแหน่ เอาไปผัดไปอ่อม หลายเด้พี่น้อง ป่าเนี่ย หลายคักอีหลี แล้วก็เอฟซีที่บอกว่าอยากจองเห็ดนะคะ แต่ต้อให้รายละเอียดเทื่อหนึ่งเนาะจ้า ว่าต้อสิตากเห็ดได้บ่ เพราะว่าเห็ดช่วงหน้านี้อะ มันสิเป็นเห็ดที่อมน้ำมากค่ะ อมน้ำแล้วก็ตากแห้งช้ามากค่ะ ตากแห้งได้ยากอะนะพี่น้อง กว่าจะได้ ต้อก็เคยตากทุกปีอยู่ดอกจ้า เวลาต้อกลับเมืองไทย ต้อก็เอากลับนำ เอาไปให้พี่น้องเพิ่นทางเมืองไทยเพิ่นกินเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง เพิ่นเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาไปซุปนะคะ เอาไปซุป เอาไปป่น ซุปใส่ปูใส่ปลา คันเห็ดดอกน้อยๆ สิแห้งไวอยู่ดอกพี่น้อง คันเห็ดดอกจั่งซี้ตากสิแห้งไวจ้ะ คันเห็ดดอกใหญ่อมน้ำนี่สิแห้งช้ามาก เพราะบ่มีเคียงอัน เคียง เอ้ย บ่มีอันนั้นแดดเนาะค่ะพี่น้อง เราต้องใช้เครื่องอบความร้อน เครื่องทำความร้อน เป่าเนาะค่ะ เป่าให้มันแห้ง ก็คล้ายๆ ว่าอบนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เอาใส่ตัวร้อนเป่าให้มันแห้ง นี่จ้ะ อยู่ใต้หญ้าจั่งซี้เนาะ จั่งซี้แหละเนาะ คันได้ออกมาจากบ้าน เข้าป่า มันก็สดชื่น <laughs> เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ม่วน มันอยู่นำป่าจังซี่เต็มอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ เนี่ย เก็บคราวเดียวก็ได้แล้วค่ะพี่ มันอยู่นำหญ้าสิ ต้อก็สิจกเอาก่อนเนาะจ้าบัดนี้ จ้ะ ตรงนี้ก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย คานเก็บอยู่นำหมู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง ป้าคานเก็บนะ มาคานเก็บยืนงงในดงเห็ดกับทูมัดนี้นี่แหละจ้ะ มื้อนี้มาคนเดียวจ้ะ มื้อนี้วันศุกร์ ทูมัดมานำบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง FC ของทูมัด ทูมัดมาด้วยบ่ได้เด้อจ้ะ ทูมัดไปเฮ็ดงาน เอาลูกชายหล่าไปซอยเฮ็ดมื้อนี้จ้ะ เพราะว่าไปเฮ็ดบ้านพี่สาวเนาะค่ะ ไปต่อเติมบ้านพี่สาว ก็เลยเอาลูกชายไปนำ พอได้ไปจับซอย ไปซอยพอจับไม้จับไหล่ซอย จับอะไรเคียงมือ ลูกชายหล่าไปทะยอกเล่นพี่น้องเอ้ย อยากอายอยู่ แฮงอยากเข้ากล้องตัวพี่น้อง เพิ่นอยากเข้ากล้องอยู่ แต่ว่าเพิ่นแฮงอยากอาย เห็ดคันตะแลนก็หลายเด้พี่น้อง แต่ว่าต้อบ่อยากเก็บว่ะ แต่ว่ามันก็สิอดมันคันมือบ่ได้ เพียมันเต็มอยู่ เก็บไปเพิ่นก็ซื้ออยู่ดอกค่ะ แต่ว่าขี้คร้านไปเรียกแหม ขี้คร้านปัดมัน คร้านทำความสะอาด โอ้ บ่ค้านเก็บก็จะว่ายังไงเนาะ มา เรามาค้านเก็บอีกมุมนี่ก็มาจ้ะ อยู่ได้จนค่ำอยู่ในป่านะ <laughs> คันอยู่ในป่าอยู่ได้จนค่ำเด้อพี่น้อง ต้ออยู่คนเดียวจังซี่ล่ะค่ะ อยู่งกๆๆๆ คนเดียว ชินแล้วค่ะ การเก็บเห็ดอยู่คนเดียวนะ ต้อเคยเก็บอยู่คนเดียวตั้งแต่สมัยใดเนาะค่ะ สมัยมาอยู่สวีเดน ต้อสิไปคนเดียวจังซี่ประจำนะจ๊ะ มันเลยกลายเป็นชิน แล้วต้อก็ไปป่าที่ต้อคุ้นเคยเนาะค่ะ มันก็คือป่าโคกบ้านไร่บ้านเราของเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาอยู่ชินมันก็คือโคกไฮ่โคกนาเฮา มันบ่เป็นตาย้าน เพราะว่าความเคยชิน ความเคยหาเก็บอยู่จังซี่อยู่ทุกปี ปีหนึ่งก็หลายๆ รอบเนาะค่ะ ปีหนึ่งก็เที่ยวมาสามรอบสี่รอบ ต่อป่าเนาะค่ะ ไปกับตัวเองให้ได้คนเดียวเนาะค่ะ มันจะเป็นผลดีที่สุดสำหรับเรา บ่ต้องห่วงหน้าห่วงหลัง เอฟซีก็อยากให้ต้อซ่อนใต้ดอกค่ะ ค่ะ ต้อก็ฝึกเริ่มคล่องแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ต้อเริ่มสิคล่องแล้วล่ะ ซ่อนใต้ดอกนะจ๊ะ เอฟซีก็มีการแนะนำเนาะค่ะว่าเฮ็ดจั่งใด ถ้าดอกใหญ่กะ ถ้าดอกน้อยจั่งหยุม ดอกใหญ่กะซ่อนใต้ดอก แต่ว่ามันก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ชินอยู่ดอกจ้ะ ฝึกไปฝึกมาก็ชินอยู่ ก็โอเคอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าก็มีหลายรูปแบบที่สิให้เฮาเฮ็ดเนาะค่ะ เช่น มีดคัตเตอร์ก็เสียวอยู่ แต่มันก็คมดี ตัดเห็ดพวกนี้มันต้องใช้มีดคมๆ เนาะจ้ะ ถ้ามีดบ่คมมันสิแตก มันสิหักแหมจ้ะพี่น้องขา แต่ก็ต้องระมัดระวังเอา เก็บเห็ดทัดนี่ต้องใช้มีดคมอย่างเดียวเนาะค่ะ คันมีดบ่คมสิบ่ดีเลย เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปนั่งปัดคือเห็ดคันตะแลนนะจ้ะ ก็ฮอมเข้ามาแล้วเนาะ คลิปก็ฮอมเข้ามาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ใกล้สิได้พักในตอนนี้ แล้วก็สิมีตอนต่อไปตอนหน้าให้ทุกคนได้ชมไปเรื่อยๆ ปานว่าหนังล่ะเนาะ ตอนนั้นตอนนี้ คือว่าล่ะเนาะพี่น้อง คันบ่มีตอนก็บ่ได้ม่วน เอฟซีที่อยากบอกให้ต้อเคยเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดวันที่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ต้อขออภัยนะคะ ต้อคือสิบ่เฮ็ดดอกเนาะจ้า แต่แรกๆ นะต้อเฮ็ดอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นใหม่แรกๆ เอฟซีบอกว่าเฮ็ดเป็น EP นั่น EP นี่ มันทำให้ยุ่งยากเนาะค่ะ มันบ่แม่นหนังเนาะพี่น้อง พี่น้องอยากเบิ่งตอนใดพี่น้องก็เบิ่งโลด บ่เป็นหยังดอกค่ะ สำหรับต้อ เก็บเบิ่งยามใดก็ท่าเก็บเห็ดคือเก่าล่ะจ้ะ บ่มีอิหยังอันหลายกว่าท่าเก็บเห็ดดอกค่ะ ตอนจบก็เอาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า เพียงแต่แบบว่าทุกคนเห็นแล้วก็เพลิดเพลินนะคะ คือได้เก็บเห็ดแล้วก็เพลิดเพลินเท่านั้นล่ะจ้ะ ก็ขอบคุณเอฟซีกำลังใจหลายๆ นะคะ ที่อยากให้ต้อเฮ็ดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้อคือสิบ่เฮ็ดดอกค่ะ เพราะว่า ขออย่างเดียวก็คือแบบว่าเอฟซีได้ดูการเก็บเห็ดอย่างเพลิดเพลินก็โอเคแล้วเนาะจ้ะ ดูย้อนหลังก็ได้นะคะทุกคนค่ะ เอฟซีเข้ามาใหม่ก็ขอให้ดูย้อนหลังเอาเนาะค่ะ อยากรู้อะไร อยากรู้ประวัติ หรืออยากรู้อิหยังของต้อ ก็เบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะ เบิ่งย้อนหลังเอา นี่ค่ะ หลายแฮง หม่องนี้อ้ายโทมัสบ่บอกต้อเลยว่าเห็ดหลายขนาดใด ลาวล่ะบ่บอกต้อ เออ พ่อใหญ่นี่แหม ไปเก็บเอาหั่นแหน่เฒ่า มันหลายคักอีหลีก็บ่ว่า <laughs> แต่ว่ามันก็หลายไปเบิดเนาะจ้ะ แต่ว่าลาวสิว่าจั่งใด ลาวก็บ่ว่าไปมื้อลุนมาเก็บเอาหม่องหั่นเด้อ มันหลายคักก็บ่ว่าแหม เริ่มจกใต้ดอกให้เอฟซีเบิ่งได้แล้วล่ะเนาะค่ะพี่น้อง ก็ต้อก็สิค่อยฝึกฝนไปเรื่อยๆ เนาะจ้า มาตรงนี้ขอจกนำใต้อันป่าบลูเบอร์รี่ก่อนเนาะจ้า อู้ ถึงแตกถึงหักแล้วสินำเก็บเอาเนาะค่ะพี่น้อง สินำมาเก็บเอา โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ต้อก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟซีค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้เอฟซีทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่างกายสมบูรณ์นะคะทุกคนค่ะ มันยังมีอีกเยอะให้เราเก็บนะคะทุกคน มีเต็มอยู่ค่ะ พุ้น หลายอยู่ ทางพุ้นก็หลายอยู่ค่ะ พุ้น โอเคค่ะ เราก็จะบ๊ายบายในตรงนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ บายบายค่ะ FC ปากก็บายบาย แต่มือก็ซาว ซาวเอาอยู่นี่แหละ เพราะต้อสิเอาไปไว้ในรถเนาะจ้ะ ต้อสิไปไว้ในรถ แต่ว่าสิเก็บจุดนี้มันเต็มก่อน แล้วก็สิเอาไปไว้ในรถเนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่ติดถนนเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ต้อจะให้ดู นี่ค่ะ ถนนอยู่ตรงนี้ค่ะ